สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เจ้าสัวเต็มตัว ราศีไหน รุ่งจนน่าอิจฉา คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดดวงคนหนึ่งราศีนี้เท่านั้นที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าดวงชีวิตก้าวไกลมีแต่ความก้าวหน้าเกิดขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายคนถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับราศีหนึ่งเดียวที่ช่วงนี้ชีวิตมีเกณฑ์ความก้าวหน้ามากๆ นั่นก็คือท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีตุลมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ ดาวประกายพฤกษ์ หรือว่าดาวประจำเมืองค่ะ ตอนนี้ดาวประจำตัวโคจรผ่านโหมดดาวราศีกรกฎเป็นราชาโชค สว่างเจิดจรัสบนท้องฟ้า เป็นลาภะแก่ดวงชะตา ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นนรอุดมเกณฑ์ จะส่งผลต่อความอุดมสมบูรณ์พูนสุข มีโอกาส มีความหวัง มีลาภผลอันเกิดจากตัว ก็คือตัวเราเองนะคะ แล้วก็คิดหาหนทางว่าจะดีได้ยังไง เราทำงานอะไรก็ตาม ทำให้สุดกำลัง หรือว่ายังก็ให้สุดชีวิตหรือยัง ถามตัวเองเสมอๆค่ะ ทำเรื่องอะไรอยู่ ชาวราศีตุลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรี ศิลปะ ของสวยของงาม ความงาม เสื้อผ้า อาหารแพร่พันธุ์ ลุยไปเลยค่ะ จะสำเร็จทุกประการ ทำหัวใจตัวเองให้ดีๆ เตรียมพร้อมเข้าไว้ แล้วก็ให้มีความคิดที่ดี ทำดี พูดดีแล้วจะดีแน่นอนนะคะ ขอให้มีความหวังและมีกำลังใจ ก็จะส่งผลดีต่อท่านที่เกิดในชาวราศีตุลแน่นอนค่ะ ทีนี้มาแถมให้อีกหนึ่งราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้พบรักจากสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ความรักคือความหวัง ความรักคือสีสันของชีวิต ชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้คู่เป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา มีโอกาสได้เจอคนรู้ใจ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองหรือคนรักในเวลานี้คือราหู โคจรเข้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่าทางไกล ต่างชาติ ต่างประเทศ หรือว่าสื่อออนไลน์ แล้วดาวเจ้าเรือนที่สัมพันธ์หลายดวง สัมพันธ์กับชาวราศีสิงห์ ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ โคจรทับเรือนชะตา พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร มันมีกระแสของความพิศวาสเสน่หา จะทำให้ดึงกันมาใกล้ชิด ด้วยโลกยุคใหม่สื่อออนไลน์ แต่คุณจะมาเป็นคนรักหรือไม่ดูให้ดีให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องงานที่มีโอกาสจะมีช่องทางใหม่ๆ จากสื่อออนไลน์เข้ามาค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของประดวงที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าเป็นราศีดวงรุ่งจนน่าอิจฉากันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ